สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง Sleep Cat ของลุงนะครับวันนี้ลุงจะพามาดูเกมนะครับ Animal Crossing New Horizons นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ลุงได้เล่นนะครับก็วันนี้ก็ย่างเข้าเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งมีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่นะครับเป็น อัปเดตเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยสามารถไปเกาะสุ่มได้โดยการใช้เรือนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเกาะเนี่ยเราจะไปเจออะไรกันบ้างนะครับมาชมกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือของเรากันแล้วนะครับก็จะพบกับเจ้า กัปปะนะครับที่จะพาเราไป ยังเกาะสุ่มนะครับ อ่า ทักทายกันหน่อยนะครับ อ่ะพี่กัปปะเอ้ยนอนอาบแดดสบายเลยนะเนี่ยเราเนี่ย โล อ่าทีนี้เราก็คุยกับเจ้ากระปะนะครับมันก็จะบอกเราว่าเนี่ยเราต้องใช้ หนึ่งพัน ไม้นะครับในการเดินทางนะครับก็เงินเนี่ยเราก็จะได้จากการทำ quest รายวันนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ การเดินทางไปเกาะเนี่ย จะไปได้แค่วันละหนึ่งครั้งนะครับ อ่าฟังเพลงกันไปก่อน มาถึงเกาะกันแล้วนะครับโอ้โหลุ้นกันเลยทีเดียวว่าเราจะเจออะไรกันบ้างบนเกาะนี้นะครับ อ่าสิ่งแรกที่ลุงมอสเห็นเลยนะครับนี่เลยขวดนะครับเผื่อจะมีอะไรดีๆข้างในนะครับแล้วก็ ต้นข้าวนะครับเป็นพืชชนิดใหม่ที่เข้ามาในเกมนี้นะครับสามารถขุดไปปลูก ที่บ้านเราได้นะครับ แล้วก็เอาไปทำอาหารต่างๆได้นะครับที่เพิ่มเข้ามา ในขวดเมื่อกี้ที่ลุงเก็บไปก็คือจะมี ดี ไอ วาย นะครับสามารถเรียนเพื่อสร้างสิ่งของต่างๆได้นะครับแต่ก็จะมาเป็นแบบสุ่มนะครับ อันไหนที่เราเรียน แล้ว ก็ไม่สามารถเรียนซ้ำได้นะครับแต่ก็สามารถเอาไปให้เพื่อนนะครับได้ นี่นะครับต้นข้าวลุงมอสก็จะ เก็บนะครับกลับไปปลูกที่เกาะของลุงนะครับ ถือว่าเกาะแรกนี้ที่ลุงมาครั้งแรกนี่ได้เจอกับต้นข้าวเลยก็ถือว่า โชคดีไปนะครับเพราะว่าไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ จากร้านค้าในเกาะของเรานะครับ การจะนำกลับไปก็ต้องใช้ ขุดนะครับพลั่วนะครับในการขุด ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เอาติดตัวมาด้วยนะครับ ก็ต้องไปซื้อกับ เจ้ากระปะได้นะครับ และก็ตรงนี้ก็จะมีหินนะครับสามารถใช้ นะครับ ค้อนนะครับหรือว่าขวาน ในการกระแทกนะครับ ให้ หินแตกออกมานะครับก็จะมีโคลนนะครับ มีหินแล้วก็บางทีก็จะมีเพชรออกมาด้วยนะครับสุ่มนะครับ นี่ อ่าเก็บครับนะครับ สิ่งของเหล่านี้ก็สามารถเอาไปคราฟสิ่งต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็เพิ่มความเร็วกันหน่อยนะครับ เก็บของเก็บของเก็บของ ได้ข้าวมาเยอะเลย วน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 นะครับ อย่าลืมพกบันไดกันมาด้วยนะ ไม่นั้นไม่สามารถขึ้นบน เกาะชั้นสองได้นะครับ นี่เก็บนะครับ ขุดต้นข้าวไปแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอาเท้า ฝังหลุมกลับไปเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าลุงเห็นแล้วมันอึดอัดหัวใจนะฮะก็เลยต้อง กลบให้มันดูเรียบร้อยสักหน่อยนะครับนี่หินนะครับถ้าเราเคาะมันช้าเนี่ยมันก็จะออกมาไม่กี่อันนะครับมันเหมือนแบบ มันหมดเวลาด้วยนะต้องเคาะรัวๆนี่ต้นไม้ก็สามารถเก็บนะครับเก็บผลไม้ได้โดยการเขย่านะครับ ระวังมีผึ้งนะครับอาจจะต่อยเราได้นะครับ แต่เราก็สามารถกินได้นะครับเพื่อเพิ่มพลังนะครับ ในการที่จะ ใช้ทำลายนะครับ หินนะครับ เหมือนกับเรากินผลไม้ไปให้เรามีแรงอ่ะมันก็จะขึ้นนะครับว่ามีจำนวนกินหนึ่งลูกก็มีพลังงาน หนึ่งครั้งนะครับนี่อ่ะ ใช้เสร็จแล้วก็จะลดไปทีละหนึ่งนะครับ เราสามารถทำลายหินได้นะครับ อ่าถูก แตกไปเรียบร้อยนะครับเหลือพลังงานอยู่อีกหนึ่งอ่าหมดนะครับ อยากได้พลังงานเพิ่มเราก็เก็บผลไม้แล้วก็ กินเข้าไปนะครับมันก็จะมีพลังงานเพิ่ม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 เข้ามานะครับแต่เราก็ ไม่มีวันเหนื่อยเนาะเราก็ ใช้เฉพาะแค่พลังงานในการ ทำลายสิ่งของต่างๆครับ ตกปลานะครับ อ่าเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับ นี่เลยนะครับ เราได้บาซีเบสนะครับ แล้วก็จะมีความคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเราสามารถเอาไปทำอะไรได้เนี่ย เราจะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ อันนี้คือเราจับสัตว์น้ำได้แล้วก็จะขึ้นเป็น ดี ไอ วาย ให้เราเลย ให้เราเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้การ์ดในการเรียนรู้นะครับ อ่ะต่อไป มีข้าวเยอะเลยนะครับจากขวด เราก็จะได้ ดี ไอ วาย อาหาร เพิ่มเข้ามานะครับนี่สามารถเรียนรู้ได้นะครับ เป็นอะไรนะเมื่อกี้เป็นสปาเกตตี้มั้ง ครับสปาเกตตี้ สามารถเรียนได้นะครับ ใช้วัตถุดิบนะครับในการสร้างตามที่ ได้กำหนดเข้ามาเลยนะครับ วนดูซิมีอะไรบ้างนะครับ ทะเลก็สามารถลงได้นะครับถ้าเรามีชุดว่ายน้ำนะครับสามารถลงไปเก็บของได้นะครับ แต่วันนี้ลุงก็คงไม่ได้ลงนะครับ อ่าสำหรับขวานนะครับ สามารถตัดต้นไม้ได้นะครับสามครั้งนะครับต้นไม้ก็จะขาดนะครับเราก็เก็บไม้ได้ วัตถุดิบเหล่านี้ก็เอาไปคราฟสิ่งของต่างๆนะครับภายในเกมได้หลากหลายเลยนะครับ อ่าตกปลากันหน่อยนะครับ ปลาแต่ละจุดก็จะมี ปลาแตกต่างกันนะครับในทะเลนะครับทางปากอ่าวแบบนี้ก็จะเป็นอีกปลาหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงน้ำจืดก็จะเป็นอีกปลาหนึ่งนะครับแล้วแต่ฤดูกาลนะครับโอ้โห ได้ปลาตัวใหญ่นะครับรอบนี้ อ่าอันนี้เป็นทางน้ำไหลนะครับก็จะมีทั้งเป็นปลาน้ำจืดนะครับ ก็ตัวก็จะไม่ใหญ่มากนะครับตามเงาเลย โอ้ติดแล้วโอ้ ตัวนิดเดียวดึงซะแรงเชียวอ่า เป็นปลาแบบใหม่นะครับ นี่ตัดต้นไม้นะครับ มีสน แล้วก็จะมี quest นะครับถ้าสำเร็จ quest ก็สามารถ รับ point ได้ตรงนี้นะครับ นี่นี่ซับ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 มามาเกาะแล้วก็เก็บของไปให้คุ้มนะครับเท่ากับกระเป๋านะครับที่เราสามารถเก็บได้นะครับเอาอะไรกลับได้ก็เอากลับนะครับ อ่ามีไม้ครับกระโดดข้ามได้นะ สับสับสับต้นไม้นะครับ หรือว่ามาแล้วก็เราไม่เอาก็ได้นะครับไม้ถ้าเราที่บ้านเรามีเยอะแล้วแต่ว่า ถ้าเกิดที่บ้านเราไม่ได้มีต้นไม้เยอะนะครับก็สามารถ มาหา ตามเกาะต่างๆแบบนี้ได้นะครับ มีต้นมะพร้าวด้วย ครับส่วนต้นที่มีผลไม้ก็ สามารถได้ทั้งไม้ได้ทั้งผลไม้นะครับ เก็บให้คุ้มค่านะครับถือว่าเกาะนี้ก็ คุ้มค่านะครับกับการที่ ได้มา ครับวันละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับ อ่าได้ของเยอะเลย เติมพลังงานก่อนนะครับอ่าแล้วก็ทุบหินแตกนะครับ นี่ครับ อ่าเจอปลาอีกแล้วนะครับ ใช้คันเบ็ดในการตกปลานะครับ เจ้าปลาเอ๋ย มาสังเวยเบ็ดข้าซะ ปากเขาให้นะครับ โอ้ปลาอะไรเนี่ย ปลาแดงแล้วกันนะครับสีแดง <laughs> อ่าก็จะเกิดนะครับมีเมนูใหม่เข้ามานะครับ เป็นพิซซ่าปลาหรือเปล่าเนี่ย ก็สามารถเข้ามาเช็คได้ในเมนูของเรานะครับ นี่เลย ใช้มะเขือเทศด้วย โอเคนะครับคลิปนี้ถือว่าลุงก็ได้ ต้นข้าวไปนะครับ นี่เป็นไอเทมใหม่ของลุงนะครับแล้วก็ ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ อาหาร สองสามชนิดนะครับที่เพิ่มเข้ามาเราก็คุยกับเจ้ากระปะนะครับกลับบ้านเรากันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็แนะนำเกาะใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับสุ่ม อของต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่า ลุงจะทำคลิปแบบไหน มาให้ชมกันนะครับสวัสดีครับ